จังหวัดสงขลาเปิดงานยิ่งใหญ่ สงขลาเมืองแห่งป้อมปราการสู่มรดกโลก ณ เมืองเก่าหัวเขาแดง อำเภอสิงหนคร เพื่อสร้างการรับรู้ถึงคุณค่ามรดกทางประวัติศาสตร์ และผลักดันการขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกในอนาคต โดยมีนายสังคมเกิดกอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมคับคั่ง ภายในงานจัดแสดงแสงสีเสียงมหัศจรรย์มนตราซิงโกรา เมืองแห่งป้อมปราการ การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่นมโนรา รองงิง ลิเกฮูลู รวมถึงนิทรรศการประวัติศาสตร์ และร้านค้าชุมชนกว่า 25 ร้าน งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โดยจังหวัดสงขลามุ่งมั่นใช้โอกาสนี้ สืบสานคุณค่ามรดกวัฒนธรรม และก้าวสู่การเป็นเมืองมรดกโลกต่อไป